ไปเอากุญแจที่บ้านหาด
อืม
ครับ แล้วก็เดินมาสักพักหนึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันมืดไปเลย ก็คือว่า เขามันมืดปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าฝากแค่นี้ผมก็เลยไปเลยครับผมก็คือผมไม่ขัดขืนแล้วเพราะผมไม่รู้ว่าจะโดนอะไร
อืม เรารู้ไหมว่าคนที่มาเอาตัวเราไปเนี่ยมีผู้ชายสักกี่คน
เสียงน่าจะประมาณ4-5 คนครับแต่ไม่เห็นหน้า
4-5 คนตอนนั้นคือที่บอกมืดไปเนี่ยเขาเอาอะไรคลุมเราหรือว่า
น่าจะเป็นภาพ
เป็นผ้า คลุมแล้วเขาพูดอะไรกับเราตอนนั้นตอนที่หน้าเซเว่นใช่ไหม
เลยเซเว่นมาครับ
เลยเซเว่นขณะนั้นเราซื้อของเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
กำลังเดินจะกลับ
เดินไปเอากุญแจครับ
ไปเอากุญแจ
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ๆก็มีคนเอาผ้ามาคลุมข้างหลัง
ใช่ครับแต่ว่าผมเห็นรถคันนี้มันตามมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยโพสต์โทรศัพท์ไว้ก่อนผมก็เลยโพสต์ไปเลย
ค่ะ
แล้วจากนั้นผมก็ไม่ดูอะไรเลย
อ่าเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
ใช่ครับ พูดให้เรื่องในโทรศัพท์ครับเรื่องเกี่ยวกับภาพที่ผมไม่ได้ทำแค่ผมเซฟไว้เฉยๆ
อ่า
เท่านั้น ครับแล้วก็ให้เซ็นจะให้ผมเซ็นใบอะไรไม่รู้ผมไม่ได้เซ็น
อ่า
ครับ
ตอนนั้นเขาพาเราขึ้นรถอะไรไปไหม
คล้ายๆน่าจะเป็นรถตู้ครับเป็นบันไดที่ไปครับ
อ่า คือคุมมืดแล้วก็พาลากไปที่รถเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อที่เราจำได้
ก็ผมก็นั่งอยู่บนรถแต่ก็ไม่รู้ว่าพาไปไหนพูดบอกว่าไปพาไปชายแดนอย่างเดียว
อืม อืม
ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้คุยอะไรเขาเลย
แล้วพาลงจากรถไปสถานที่ใดที่หนึ่งไหม
ไม่ครับอยู่บนรถตลอดครับ
อยู่บนรถตลอดถึงกี่โมง
ถึงก็ตอนที่ปล่อยเลยครับก็ตอนที่เขามาปล่อย
คืออยู่บนรถคันนี้ตลอดเลย
แต่ตอนที่มาปล่อยเขาก็พูดว่าอยู่ชายแดน
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนว่าผมอยู่ไหน
แล้วตอนที่อยู่กับเขากับคนเนี้ยตลอดเนี่ยเป็นผู้ชายพูดกันกี่คนที่คอยมา สอบถาม
เขาแค่สอบถามแต่เขาไม่ได้เรียกชื่อกันนะเพราะเขาก็อือผมก็
อืม
อืออะไรใช่ไหมนั่น
สักกี่คนผู้ชาย
เพราะ 4-5 คนนะประมาณนั้นเพราะว่าเสียงมันเยอะเสียงใต้ๆครับจำได้คนเดียว
เขาพูดอะไรยังไงบ้าง
ก็พูดให้ผมเซ็นเนี่ย